สวัสดีค่ะ เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ หรือว่า Higher Self ของคุณน่ะมีอะไรอยากที่จะให้คุณรู้ หรือว่าคุณควรที่จะรู้อะไรนะคะ ก่อนอื่นเลย เหมือนเช่นเคย เราขอทำความรู้จักกับพลังงานของผู้ที่เข้ามาในแรนดอมก่อนนะคะ ว่ามีใครที่เข้ามากันบ้าง ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้อ่านไม่ก้าวล่วงนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ตรงกับความเป็นจริงทุกประการนะคะ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามานะคะ เพราะเชื่อแน่ว่าด้วยความที่มันไม่มีคำว่าบังเอิญ เพราะฉะนั้นการที่ถูกดึงดูดและมาเจอกันน่ะ ย่อมมีสารหรือมีสิ่งใดที่ท่านจะสื่อสารผ่านผู้อ่านผ่านพี่ไพ่ไปถึงผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ผจญภัย ล่อลวง อุดมสมบูรณ์ ภูมิฐาน เรามาดูขอดูนะคะ ว่าพลังงานของคนที่เข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง ให้ทุกท่านเป็นมีสมาธิมีความสุขนะคะ ไม่ต้องเกรงทำใจให้สบายๆ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามธรรมชาติของมันตามครรลองของมันเองนะคะ ไม่มีคำว่าบังเอิญ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องเกิดคือเกิด ถ้ามันต้องใช่คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ต้องฝืนนะคะ มีความรู้สึกว่าพอจัดสวยงามแล้วการอ่านจะสบายใจ <laughs> คิดเองว่าสวย โอเค พลังงานใต้สำรับนะคะ ขอดูหน่อย วัฏจักร อืม มันคือสิ่งที่ชัดเจนมากๆเลย ด้วยมีผจญภัย ล่อลวงอุดมสมบูรณ์ ภูมิฐาน ภาระ ความสัมพันธ์ กำลังวังชา และแรงดึงดูด ทุกสิ่งเหล่านี้ถ้ามองแล้วอ่ะ มันจะเป็นวัฏจักรของชีวิตคนเราอะค่ะ มันมีเสื่อมยศได้ มี อ่า ที่เขาพูดกันประจำก็คือ มีได้ยศ แล้วก็มีเสื่อมยศ อารมณ์ประมาณนี้ คือเหมือนกับว่าทุกคนเหมือนเส้นกราฟอะค่ะ มันจะมีขึ้นมีลง มันจะมีช่วงเวลาที่ดาวดิ่งแตะลงมาเส้นต่ำที่สุด แล้วขึ้นพุ่งไปสูงที่สุด มันก็เป็นเรื่องของปกติอะค่ะ ในกะ ไม่มีใครที่จะเจอเรื่องที่ดีๆไปตลอด แล้วก็ไม่มีใครที่จะเจอเรื่องที่ไม่ดีไปตลอด ทุกอย่างย่อมมีวันสิ้นสุดของมันนะคะ แล้วการที่เจอเรื่องหนึ่งที่ไม่ ที่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ แต่มันก็ทำให้เพื่อนๆเติบโต แล้วก็รู้และเห็นคุณค่าของความสุขที่มันจะผ่านเข้ามาในชีวิต เพื่อนๆรับภาระหนักแค่ไหนเห็นไหมคะ แต่ถามว่าเต็มใจไหม หลายๆท่านเต็มใจที่จะรับภาระนั้น เราก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นภาระ แล้วก็มีความสุขที่จะทำมันด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆทำอ่ะ ไม่ ไม่ มันพอมันผ่านมาหลายๆเรื่องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ล่อลวงเข้ามาทำให้เป็นทุกข์ผิดหวังเสียใจเศร้าใจ และที่ผ่านมามันไม่น้อยนะคะ ถ้ามองจากพลังงานของไพ่อะ แต่เพื่อนๆไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรค มองว่ามันเป็นบททดสอบ เป็นเรื่องของความท้าทาย แต่ละเรื่องที่เข้ามาเหมือนกับเป็นการออกไปผจญ ผจญภัย ไปเผชิญโลก ไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ทางด้านความสัมพันธ์เหรอ ก็ความสัมพันธ์ถ้าใครอาจจะเคยสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดี ถูกหักหลัง ถูกหลอกลวง ถูกทรยศ แต่ตอนนี้สัมผัสได้ของพลังที่ ที่มันกำลัง ตอนนี้คุณอะ คุณอยู่ในจุดที่พลังงานมันเต็มแล้วอะ แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา เพราะตัวคุณน่ะ เป็นคนที่รักตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเอง มีความภูมิฐาน มีความชัดเจน มีกำลังวังชาที่จะต่อสู้สิ่ง สิ่งต่างๆ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาแค่ไหน คุณเอาอยู่ คุณไม่ได้เกรงกลัว คุณไม่ได้ท้อแท้ คุณไม่ได้มีความวิตกกังวลน่ะ คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะไฟท์ แล้วคุณก็มองว่าเป็นแค่เรื่องหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะค่ะ พลังงานของคุณคือผู้ที่ผ่านประสบการณ์มาทุกอย่าง แล้วก็มาเป็นตัวตนใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังวังชานะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดี แค่สามพลังเนี้ย มันก็ทำให้ชีวิตหลายๆคนน่ะ มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขแล้ว แล้วมันก็จะเป็นพลังงานที่ดีมากๆด้วย เพราะทุกคนเข้าใจวัฏจักรของโลกใบนี้ วัฏจักรอะค่ะ ไม่มีอะไรไปเปลี่ยนมันได้หรอกค่ะ มันก็เป็นเหมือนวงกลม มันวนมาแล้วมันก็วนไป แล้วเดี๋ยวมันก็วนกลับมาอีกอะค่ะ ทุกอย่างเหมือนกัน คุณผ่านอุปสรรควันนี้เข้าสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าคน ไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันว่าวันข้างหน้าคุณจะไม่เจออุปสรรค แค่มันเปลี่ยนเรื่องเท่านั้นเอง มัน มันจริงๆแล้วคุณจะต้องขอบคุณทุกบททดสอบ เพราะมันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น ทั้งความคิดทั้งทุกๆอย่าง เพราะเมื่อคุณเติบโตขึ้น คุณก็จะมีความเข้าใจต่อโลก ความเข้าใจต่อปัญหา ความเข้าใจต่ออุปสรรค เมื่อคุณเข้าใจเมื่อไหร่ ความทุกข์ในใจคุณจะน้อยลง คุณจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น แล้วคุณก็จะมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ มองรับรู้ปล่อยวางผ่านไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ไม่มีอิทธิพลต่อคุณน้อยลง และเมื่อคุณทำตัวเอง ฝึกตัวเองแบบนี้บ่อยๆ ส่วนสุดท้ายมันจะ มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่หลอมรวมกับตัวคุณ เพราะว่าร่างกายมันเป็นแค่ขันธ์ห้า เอาไปไม่ได้อะ ตายไปก็เอา เอาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะอยู่กับตัวคุณก็คือคุณงามความดีกับจิตที่เป็นสมาธิ กับดวงแก้ กับดวงจิตที่ผ่องใสของคุณ ตัวตนภายในของคุณนะคะ เรามาดูกันต่อว่า ตอนนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งที่ผู้อ่านและเพื่อนๆเคารพนับถือนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ตรงกับความเป็นจริงทุกประการนะคะ สื่อสารออกมา และเป็นประโยชน์กับทุกๆทุกพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะพลังงานของคุณคือ The Empress เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เอาใจใส่ มีความเมตตา ขอเปิดอนุญาตเปิดทีเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ เอาพี่เข้ามาไว้นี่ก่อน อืม พลังงานดีนะคะ ขออีกห้าใบนะคะ แล้วเราจะมาดูกันทีเดียว ตอนนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Nine of Wands The Chariot นะคะ Six of Cups Seven of Wands ใต้สำรับคือ Page of Wands นะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็น The Empress ละ เป็นผู้ที่มีความเป็นแม่ มีความเอาใจใส่ มีความเข้มแข็ง มีอำนาจในตัวเอง เพราะด้วยความที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมา จนทำให้มองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ ก็จะพอคนเราเข้าใจรักไร้เงื่อนไข ก็จะมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งโลก ต่อสรรพสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วด้วย Judgment ขึ้น Hermit ขึ้น The Death ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่มัน มันไม่ดี มันเป็นเรื่องที่ toxic ในชีวิตคุณ การงานความรักการเงินความสัมพันธ์น่ะ ตอนนี้มันจบแล้ว มันจะเริ่มโอกาสใหม่ๆเข้ามา คุณก็ได้กลับมาอยู่ตัวเอง สติมันทำให้คุณน่ะ เห็นภาพทุกอย่างในสมองของคุณว่าอะไรเป็นอย่างไร อะไรใช่ อะไรไม่ใช่ อะไรถูก อะไรผิด และควรจะต้องดำเนินทางไปอย่างไร คุณกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างชัดเจนมากๆ แล้วด้วยความที่ The Judgment ขึ้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว ผลของกรรมมันก็จะออกมาเป็นแบบนั้น เพราะว่ากฎแห่งกรรมอะเที่ยงธรรมเสมอ ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้ สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณเลื่อนเหมือนเลื่อนเวลาไปเนาะ ก็คือเร่งทำความดี ศีลห้า ยึดให้มั่น กรรมบถสิบ อ่า พูดดีทำดีคิดดี เอาง่ายๆก่อน แต่ฝึกให้ทำเป็นประจำ ครองสติอยู่กับตัวตลอดเวลา ให้รู้ตัวตลอดเวลา ฉันนั่ง ฉันเดิน ฉันยืน ฉันนอน ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าความคิดดีๆ ไม่ดีเข้ามา เปลี่ยนค่ะ อย่าได้หลุดคำพูดใดออกมา เปลี่ยนความคิดคุณ หาเรื่องที่อะไรที่จะจับกับสิ่งที่ดีๆไว้ ถ้าลุกไม่ไหวกับเหตุการณ์นั้น เดินออกค่ะ แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าสิ่งต่าง เพราะยิ่งคุณพูดไม่ พูดด้วยอารมณ์อ่ะ ก็คือเป็นการสร้างวาระกรรมใหม่ เพราะ The Death ขึ้นอ่ะ มัน มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ เพราะว่าต่อจาก The Death ก็คือ Ace of Wands ก็คือโอกาสใหม่ๆที่คุณที่ ไม่ว่าอะไรที่จะผ่านมาแค่ไหน มันถึงตอนนี้มันถึงช่วงเวลาป่าวประกาศแล้ว ที่คุณจะได้เริ่มโอกาสใหม่ๆ ที่จะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มาด้วยความมุ่งมั่นน่ะ เต็มที่ ชัดเจน แข็งแรงมุ่งมั่น แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะยากแค่ไหน คุณก็เอามันอยู่ คุณสามารถ control ได้ ด้วยสติปัญญา ด้วยอำนาจ ด้วยมุมมองและวิสัยทัศน์ คุณเป็นนักรบ คุณมองออกว่า คุณมี mind game อยู่ในหัวคุณน่ะ ว่าทำแบบนี้จะเป็นแบบไหน ถ้าเหตุการณ์แบบนี้คุณจะแก้ยังไง ถ้าเหตุการณ์แบบนี้คุณจะต้องทำอย่างไร ขนาดสฟิงซ์สองตัวเห็นไหมคะ ยังสามารถควบคุมได้โดยที่ไม่ต้องมีอะไรคล้องเลยอะ แต่เขาสามารถควบคุมได้ นั่นหมายความว่าอะไร คนเรามันจะต้อง ต้องเจ๋งขนาดไหนอะ ถึงจะทำในสิ่งเหล่านี้ได้ ต้องเข้มแข็งขนาดไหน จะต้องผ่านอะไรมาขนาดไหน ถึงสามารถที่จะทำให้สฟิงซ์คือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งคู่ ยอมที่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณนะคะ แล้วตอนนี้พลังงานของคุณน่ะ คุณรู้จักที่จะปกป้องตัวเอง เพราะว่าเรื่องต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะอย่างเช่นการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณ อาจจะเห็นที่มาหรือไม่เห็นที่มา แต่คุณไม่ได้กลัวนะคะ คุณพร้อมที่จะสู้ แล้วคุณพร้อมที่จะไฟกับอุปสรรคทุกอุปสรรค แล้วคุณก็เอาอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยอ่ะ มันเป็นเรื่องของ Six of Cups นะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นความรู้สึกดีๆมาให้คุณ มันเป็นเรื่องที่สวยงาม ตอนนี้มันเหมือนกับพลังของคุณน่ะ คุณผ่านเรื่องราวต่างๆ ผ่านบท ผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องรู้ เรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ๆ จบละเรื่องราวที่มันไม่ ไม่ดี เรื่องราวที่เป็น toxic ในชีวิตคุณไม่ว่าในด้านใด แล้วคุณก็รู้จักที่จะไตร่ตรอง คุณไม่ดราม่า กลับมาเติบโตจากอุปสรรคจากบททดสอบนั้น จนทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง เอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี แล้วช่วงเวลาเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำกรรมใดมาดีหรือไม่ดี สิ่งเหล่านี้มันจะออกมายืนยันออกมาป่าวประกาศออกมา confirm ละว่าคุณจะเป็นอย่างไร และ passion ของคุณน่ะ มันก็ชัดเจนมาก แล้วมันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วด้วย บางพลังงานก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมาดูแล ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะว่า Six of Wands นั้นน่ะ เอ้ย Seven of Wands นะคะ จะเป็นอะไร ขอขยายนิดนึง ขอขยาย Seven of Wands ค่ะ โอเค คือคุณสามารถปกป้องตัวเองอะ แล้วคุณก็จะทำให้ชีวิตตัวเองอะก้าวเข้าสู่คำว่าความสุขอุดมสมบูรณ์ สิบถ้วยอะค่ะ คุณจะมีคู่รักความรักที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี มีลูกมีหลาน มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ ตอนนี้พลังของคุณอะมัน perfect มากๆเลยอะ มันจบหมดแล้ว มันเหมือน chapter เก่าจบ จบแล้ว ตอนนี้ต่อไปคุณจะเริ่มบทบาทใหม่ แต่กว่าคุณมาถึงจุดนี้ได้อะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องผ่านอะไรมามากมาย ซึ่งคุณเก่งมากๆอะ พลังงานคุณน่ะบ่งบอก ถึง เรื่องราว สตอรี่ ของคุณได้ได้เลย กับพลังงานที่เราเห็นณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรที่คุณควรรู้ และมีอะไรที่จักรวาลอยากจะบอกคุณนะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากบอก และเพื่อนๆควรที่จะต้องรู้นะคะ ขอให้จักรวาลสื่อสารผ่านพี่ไพ่นะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากบอก และเพื่อนๆจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ขอให้ให้ครูรักครูรุครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตานะคะ สื่อสารผ่านพี่ไพ่ให้ผู้อ่าน อ่าน ได้ตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการจะสื่อสารนะคะ The Tower จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ Five of Cups ขอเนี่ยเปิดทีเดียวนะคะ แล้วเรามาอ่านกัน Page of Cups Queen of Cups The Justice นะคะ อืม น่าสนใจ Strength Ace of Wands Two of Cups อืม The Empress ค่ะ Eight of Wands นะคะ อือฮึ ใต้สำรับเป็น Page of Pentacles นะคะ คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกแล้วคุณจำเป็นจะต้องรู้ก็คือ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงขึ้นกระทันหัน เดิมคุณในอดีตคุณอาจจะโศกเศร้าเสียใจยึดติดยังไม่ได้ปล่อยวาง ไม่ได้หยุดทำตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะ คุณจะจัดการมันได้ เพราะมันถึงเวลาแห่งความยุติธรรมแล้วอะค่ะ จะมีคนหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณ คนคนนั้นเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา เป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณดี มีความเข้าใจผู้อกผู้เข้าใจในจิตใจของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี มีความเข้มแข็ง มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง คนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาเป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน เป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่คุณน่ะปรารถนาเสมอ และในเรื่องของการงานมันชัดเจนมากๆ เพราะว่าอะไรก็ตามที่คุณเคยสูญเสียไปในอดีต อาจจะโดนหลอก โดนหลอกลวงหักหลัง หรือตกงาน คนใส่ร้าย คนทุกอย่างมันจบหมดแล้ว ต่อไปจะเป็นช่วงเวลาคืน ช่วงเวลาที่แบบคืนรางวัลให้กับผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก็คือคุณจะได้รับความยุติธรรม และเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกระทันหัน ความโศกเศร้าเสียใจของคุณนะมันจะจบลงจากเดิมที่คุณเคยไปยึดติดกับเหตุการณ์เก่าๆ ไม่รู้จักการที่จะให้อภัยตัวเอง อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าคุณไม่เริ่มไม่รักตัวเองมากพอจน จนให้รู้จักที่จะให้อภัยตัวเอง ทุกอย่างอ่ะมันจะไปต่อไม่ได้ เพราะว่าคุณจะจมอยู่กับปัญหานั้น จมอยู่กับเรื่องเดิมๆ คิดวนไปวนมาซ้ำๆซ้ำๆ สุดท้ายคุณไม่ได้เดินไปข้างหน้า แต่คุณยึดอยู่กับเหตุการณ์นั้น แต่ถ้าคุณให้อภัยตัวเองและเอามันเป็นบทเรียน เอามาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น สิ่งเหล่านั้นคุณกับ คุณกับมอง คุณต้องมองให้เห็นว่าเขาสอนอะไร แล้วคุณได้อะไรจากมัน อะไรที่คุณจะไม่ทำ อะไรที่คุณจะปกป้องไว้ อะไรที่คุณจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วคุณก็จะนำมาพัฒนาต่อยอดตัวคุณเองต่อไป ความรักเหรอ สวยงามมากๆ มีคนนำความรักมาให้ แล้วคนคนนั้นก็เป็นคนที่ดีมากๆ ด้วยความที่คุณตอนเนี้ยจักรวาลบอกว่าคุณไม่ ไม่ต้องกลัวหรอก คุณเอาอยู่ โอกาสดีๆที่จะหยิบยื่นเข้ามาให้อ่ะ คุณทำมัน คุณใช้มันได้อย่างคุ้มค่าแน่ เพราะจักรวาลทดสอบมาแล้วว่าคุณน่ะมี คุณมีค่าที่คู่ควร เพราะว่าการที่จะได้รับสิ่งใดภารกิจที่ใหญ่ เอ่อ ของที่ใหญ่ เพราะ เพราะคนที่เข้ามาทำภารกิจในจิตวิญญาณน่ะ ไม่มีคนไหนหรอกที่จะไม่มี ไม่รวย เพียงแต่ว่าใครจะปลดล็อก ใครจะปลดปมตัวเอง และก้าวเข้าไปสู่จุดนั้นได้เร็ว และตอนนี้จักรวาลบอกว่าคุณจะกลัวอะไร ในเมื่อคุณเข้มแข็งขนาดนี้ คุณเป็น strength คุณผ่านทุกอย่างมาได้ คุณผ่านมาหมด ไม่ว่าเรื่องเหตุการณ์นั้นจะเป็นอย่างไร คุณรู้จักที่จะว่าตอนนี้ใช้บทบาทนี้ ตอนนี้ต้องเข้มแข็ง ตอนนี้ต้องอ่อนโยน คุณเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงมาก สามารถที่จะ control เหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ด้านความรักหรอ ก็จะเป็นรักที่เท่าเทียมกัน ศีลบารมีเสมอกัน แล้วทั้ง Tower ขึ้นต้นแล้วติดปิดจบด้วยแปดไม้เท้าเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรวดเร็วมาก ไม่ว่าเกิดอะไรก็ตาม สุดท้ายคุณเป็น The Empress คุณจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งกายทั้งใจ เป็นเหมือนพระแม่ไกอาค่ะ เป็นพระแม่ของโลกอ่ะ คุณนึกถึงภาพความเป็นแม่สิ แล้วแม่ของโลกอ่ะ มัน so big มากๆอ่ะ มัน Amazing มาก คือต้อง ต้องเจ๋งขนาดไหน ต้องมีอำนาจขนาดไหน ต้องแน่ขนาดไหน ต้องผ่านอะไรมาขนาดไหน ถึงจะได้มาเป็น The Empress ซึ่งจักรวาลบอกว่า คุณไม่ต้องกลัว มันอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วมัน มันแย่ในอดีตอะ คุณตัดไปเลย คุณลืมมันไป วางมันลง ให้อภัยตัวเอง แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงาน เป็นความรักที่ดี แล้วมันก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย การเงินเหรอ ไม่ต้องกลัว ยิ่งคู่ คู่ใหญ่ด้วย The Empress ใต้สำรับ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune มันถึงแล้วอะค่ะ ถึงเวลาแล้วที่มันจะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ให้เลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอกคุณ คุณจะต้องกลัวอะไรอีกคะ คุณคนดีไหม แน่นอน คุณถูกดึงดูดเข้ามา ไวเบรชั่นเราตรงกัน คุณย่อมเป็นผู้ที่สายจิตวิญญาณ มีการฝึกฝนสมาธิเป็นอย่างดี และสิ่งสำคัญที่สุด ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ทำอย่างสม่ำเสมอ คำตอบทุกอย่างอ่ะ คุณถามและตอบได้ด้วยตัวเอง อธิษฐานจิตขอท่าน แล้วเมื่อคุณฝึกสมาธิไปเรื่อยๆ สิ่งที่ตัวตนที่รู้มากขึ้น มันก็เปรียบเสมือนกับ Higher Self ของคุณนะคะ เพราะจิตคุณนิ่ง จิตคุณคม จิตคุณเข้าใจ มันอะไรที่มันบทเรียนที่คุณผ่านมา มารวมกับจิตที่คม ปัญญาที่เฉียบแหลมขึ้นน่ะ ทุกอย่างมันจะมองทะลุปรุโปร่ง คุณจะแก้ทุกอย่างไปได้ด้วยดีเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่สวยงาม และจักรวาลก็อยากจะให้คุณรู้ ให้คุณมั่นใจในคุณงามความดีของคุณ ว่าวันข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแค่ไหน มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้คุณ จำเอาไว้ว่าความดีเป็นเกราะแก้วคุ้มครองคุณ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถึงคราวตายคุณจะไม่ตาย มันก็จะมีตัวช่วยเข้ามาเสมอ คุณลองกลับไปสังเกตตัวเองว่าคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกัน โอ้ sorry ค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลกันนิดนึง อืม ไปไกลละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาขอคำแนะนำจากจักรวาล ช่วงนี้ชอบ self-care โอ้ ล่วงกันเข้าไป <laughs> ช่วงนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า พลังงานมันดึงดูดนะคะ โอเค เรามาขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์นะคะ ว่ามีอะไรอยากจะแนะนำกับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะ เราไม่ดูกันเลย เราว่ากันไปเลย สอง สาม โอเค เอาสามใบก่อน ขอให้คุณกลับมารักตัวเองเยอะๆ Self love ค่ะ โอ้ย so sorry ขอให้คุณกลับมารักตัวเองเยอะๆ ความรู้สึกของคุณน่ะ มีไม่มีใครรู้หรอก นอกจากตัวคุณเอง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้ายอ่ะ มันอยู่ที่ใจคุณ ถ้าเรื่องทุกข์ ถ้าคุณไม่รู้จักที่จะเอาความ toxic ออกไปจากใจคุณ มันก็จะเกาะแบก เกาะอยู่ในใจ ติดอยู่กับตัว คุณก็จะแบกมันไปตลอด คุณรักคนอื่นได้ ทำไมคุณรักตัวเองไม่ได้ ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัย เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์น่ะ ท่านอยู่กับคุณเสมอ เพราะคุณคือลูกรักจักรวาลนะ เพียงแต่คุณกล้าที่จะทำ กล้าที่จะรัก กล้าที่จะตัด อะไรที่ไม่ใช่เอาออก อย่าให้ค่ามัน ไม่อยากจะบอกเลยว่า ไม่รู้จะแรงไป สำหรับผู้อ่านอะ อะไรที่มันไม่ใช่อะค่ะ มันเลยจุดที่จะ ที่จะไปนั่งวอวอนอะไรวอแวร์ ซึ่งมันน่ารำคาญมาก มันเสียเวลา มัน ผู้อ่านคิดว่ามันเปลืองพื้นที่สมองอะ เปลืองพลังงานตัวเอง สู้เก็บเอาสมองไปคิดในเรื่องดีๆ เก็บพลังงานของเราไปทำเรื่องดีๆดีกว่า กุญแจความสุขอะ มันต้องอยู่กับตัวคุณ อย่าเอากุญแจความสุขของคุณอะไปแขวนไว้ที่คนอื่น และเมื่อนั้นนะคะ คุณก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ อย่ารบกวนนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มด้านข้างทุกปุ่มเลยนะคะ เพื่อที่จะได้รับพลังงานบวกๆอย่างนี้ในทุกๆคลิปนะคะ เราจะมีโอกาสเจอกัน ผู้อ่านถ้าไม่ติดอะไรและเสียงมีเสียงไหวก็จะมาส่งพลังงานบวกๆให้กับเพื่อนๆทุกท่าน เราจะเติบโตไปด้วยกันนะคะ เพราะช่องนี้เกิดขึ้นด้วยความรัก เกิดขึ้นด้วยความห่วงใย แล้วในอนาคตก็น่าจะมีอีกช่องหนึ่ง อันก็คือจะประมาณว่าถ่ายทอดประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ว่า แมวเก้าคนที่ใช้ชีวิตยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตอะผ่านมาถึงวันนี้ได้อย่างไร ไม่อยากเก็บไว้กับตัว ตายไปมันเอาไปไม่ได้ แต่ถ้ามีโอกาสที่จะมาแชร์มาเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นนะผู้อ่านมองว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า ไม่ได้ต้องการสิ่งใด ใครตรงกับเหตุการณ์ของใคร ใครนำไปใช้ได้นำไปใช้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย